สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับซึ่งวันนี้ก็ทาง SMTV นะครับทำการถ่ายทอดสดนะครับเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับก็วันนี้ครับจะเป็นในการแข่งขันในรอบจัดอันดับ 5-8 นะครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะครับสัญญาณภาพที่สนามพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆที่สนามกันครับ นี่ครับวันนี้นะครับในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับก็เป็นการแข่งขันในรอบจัดอันดับ 5-8 นะครับคู่แรกนะครับ ที่กำลังลงสู่สนามตอนนี้ก็เป็นทางด้านของศรีสะเกษ VC นะครับจะลงสนามพบกับทางด้านของนครราชสีมา ศรีสะเกษนี้ก็เกมที่แล้วพ่ายกับไอเดียขอนแก่นนะครับ ส่วนทางด้านของนครราชสีมาก็สู้กับสุพรีมนครศรีอย่างสุดมันครับ ก่อนที่จะเป็นฝ่ายพ่ายนะครับแล้วก็ต้องมาเล่นในรอบจัดอันดับที่กล้องจับให้เห็นอยู่นะครับหมายเลข 8 เสื้อสีน้ำเงินของศรีสะเกษนี้ ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาใหม่เลยนะครับของทางฝั่งศรีสะเกษครับพัชรีดีเสมอย้ายจากไอเดียขอนแก่นนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนเลย สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้บริชาหลวงทองหลางครับวันนี้ลงสตาร์ทเป็นผู้เล่นชุดแรกของทางฝั่งนครราชสีมา ก็ดีกรีทีมชาติไทยด้วยครับอีกหนึ่งคน และนี่ครับกัปตันทีมใจเพชรครับวีรวรรณอภิญญพงศ์ก็เริ่มเกมการแข่งขันเลยครับทางฝั่งของนครราชสีมาเสิร์ฟก่อนแล้วก็ เสิร์ฟไม่ดีครับจังหวะนี้ เนเจีย ที่เห็นแวบๆอีกคนหนึ่งนะครับลิเบโร่ของศรีสะเกษก็เป็นทางด้านของที่คำพรช้างเขียวนะครับ พรพันธ์ครับเสิร์ฟ ต้องแก้ไขมาก่อนครับโอกาสเป็นของนครราชสีมาครับไหลหลังจังหวะนี้ตีอัดแต่ว่าพรพันธ์ยังดึงไว้ได้และสกิดข้ามมาโอ้ยัง เหนียวครับ ล้นไปหน่อยครับบอล3นี้ต้องแก้ไขไปก่อน ได้โอกาสตั้งอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้มาที่หัวเสาวิรวันตี เอาครับศรีสะเกษโอ้ แต้มนี้ แรลลี่กันนานเหลือเกินครับ มันตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับ ก่อนที่จะเป็นทางด้านของศรีสะเกษครับที่ ได้แต้มที่2ไปครับโอ้
วัฒนาชื่อเสียงไปเลข18ครับทุกคน
นฤมลขานอันนะครับ
พรพันธ์เดิน น้องทุน
พรพันธ์เสิร์ฟอีกครับ
จะเสิร์ฟครับ เป็น
บอลแรกเข้าครับต่อเนื่องมาโอ้บอล3ขอข้ามไปก่อนครับ จังหวะนี้พยายามจะสะกิดแต่ว่า
บูมูซานลูกนี้
โดนฟาวไปแล้วครับมูมูซานี้ก็เป็นผู้เล่น
สกิด
ต่างชาตินะครับ
แต่ว่า
จากเมียนมา มี2คนนะครับของศรีสะเกษที่เป็นผู้เล่นชาวเมียนมาก็มีมูมูซันหมายเลข5แล้วก็หมายเลข17นะครับเอนาดาโจ บอลแรกไม่ดีครับ ตามมาเสมอกันครับ2-2
เปลี่ยนไป พยายามบน60นี่ก็ในชุด
ภรรยาบำรุงสุขครับเสิร์ฟ คราวนี้แรงออกไปครับ
ว่า
ก็สูสีครับช่วงต้นเซต แต่ว่าดูแล้วในเรื่องของความแน่นอนนิดนครราชสีมายังตั้งไม่ได้นะครับ
รักษามาตรฐานที่ดี
ยังตีเสียเองบ่อย
และก็ คนที่
ครับ3 เมตรก็ตีใส่เน็ตครับ
ไอ้ลูกนี้ ท้าทาย
น้องแป้งวณิชยาหลงทองหลางนะครับ อาการบาดเจ็บของ น้องแป้งนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเกือบจะ 100% แล้วนะครับตอนนี้ก็ในเรื่องของความมั่นใจนะครับอลิสาเสิร์ฟครับ จรัสพร ตีใส่บล็อกแล้วก็หลุดออกไปครับ
คิดว่าออกแต่
จรัสพรบรรดาศักดิ์นี่ก็
วัฒนาเส้น
มีโอกาสได้มาร่วมซ้อมกับทีมชาตินะครับแล้วก็ล่าสุดรายการที่ไปอุ่นเครื่องที่ประเทศจีนก็ติดไปด้วย ศรีสะเกษนำอยู่นะครับ5-2 คะแนนพัชรีมาสกิดข้าม วีระวันตีใส่บล็อกครับแล้วก็เป็นแต้มครับ
เครื่องยังไม่ร้อน หัวหน้าทีม
ขยับมา3-5 คะแนนครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่นะครับวีระวัน
ของทีมชาติไทยด้วย
ก่อนวิภาครับเสิร์ฟ ที่คำพรครับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับพัชรีต้องแก้ไขไปก่อน วิภายกมาแล้วหัวเสาครับมายังได้ครับ
อาจารย์ชันพงศ์
แก้ไขบอล3เอาเลยครับจรัสพรบอลสั้นลงไป
จะรับ
ยังไม่หนีกันครับแต้มในช่วงแรก
นี้นะครับตรงนี้
4-5 คะแนน
ลูกพี่น้องของ วิรวัฒน์ปิยพงศ์ครับกรวิทาปิยพงศ์
ก่อนวิภาครับเสิร์ฟ ครับยกสูงไว้ก่อนครับจังหวะ2แล้วตีโอ้ทำได้ดีครับ แก้ไข เราไม่เข้าใจกันครับทางด้านของศรีสะเกษ บอลกำลังจะมาถึงพรพันธ์นะครับแต่ว่าโดนดักไว้ก่อนครับ
ทีแล้วครับ
เสมอแล้วครับ
ทีมสโมสรศรีสะเกษ
ก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
ออกหมายเลข12เข้า
ส่งหมายเลข12ครับสุภรัตน์พรเพชรลงมาครับ
171หนัก60 เปลี่ยนตัวลงไปเล่น
กรวิภาครับเสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับ ยกมาแล้วตีจังหวะนี้ ไปโดนตะข่ายนะครับ ทางด้านของนฤมลขานัน
บอลก็เป็นการ
พลิกขึ้นมานำแล้วครับนครราชสีมา 6-5 คะแนนครับ เสิร์ฟยาวๆเลยครับตอนนี้กรวิภา ตอนนี้หยอดเบาๆกลางคอร์ด บอล3ต้องยกแก้ไขมาครับปิยมาศกรวิภายกสูงและ วีลาวันครับ บอลสั้นแต่ว่ายังดักไว้ได้ครับแล้วก็ เป็นแต้มครับนครราชสีมาขยับขึ้นมาครับ7-5 คะแนน
เพชรนนท์คนนี้ดีเสมอ ต่อเสา
ยังขาดความหนักนะครับพัชรี กรวิภาครับเสิร์ฟ นะครับต้องมี3 เมตรแก้ไขไปก่อน ยกสูงวิลาวันอัดใส่บล็อกยังได้ครับพรพันธ์ให้สั้นต้า ยังสะกิดไว้ได้แต่จังหวะนี้ วิลาวันครับ บอลออกครับ
เอาเพียงจากหัวเสาด้านซ้ายเริ่มย้าย
6-7 คะแนนครับ
นี่คือความหลากหลายของคุณกิ๊ก
บอลเสิร์ฟของทางด้านศรีสะเกษครับ
ยังมีที่โคราชครับ
สุรัตน์พรเพชรครับเสิร์ฟ บอลแรกดีครับแล้วเล่นสั้นโอ้ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ยกมาด้านหลัง เรียบร้อยครับ8-6 คะแนนครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับ
กลับเถอะลูก เดินคนเดียวอันตรายนะ มาเถอะนั่นก็เหมือนของเรานั่นแหละ
แหมแม่ก็หนูอยากทานแบบพี่เขาบ้างนี่นา
ของแม่เนี่ยนมโคแท้ๆเลยนะลูก
ของพี่เขาอะทำจากนมโคแท้ๆแถมยังเปรี้ยวด้วย
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ ผลิตจากนมโคแท้ๆดีต่อร่างกาย
มีกลิ่นผลไม้อย่างเลมอนส้มดูดแล้วสดชื่นผสมคอลลาเจนด้วยนะแม่
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ ผลิตจากนมโคแท้ๆคอลลาเจนแท้ๆ
ก็กลับมาชมกันต่อครับ เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่1ของเซตแรกนี้ก็เป็นทางฝั่งของนครราชสีมาที่นำก่อนครับ8-6 คะแนน ช่วงแรกเป็นศรีสะเกษนะครับที่ออกตัวได้ดีกว่า แต่ว่าพอตั้งเกมได้นี่ก็ เป็นทางฝั่งนครราชสีมาครับ ที่ทำได้ดี ก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับทางฝั่งของศรีสะเกษ
เวลานอกทางเทคนิคครับ
มาครับวิลาวันเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ดีครับ จังหวะนี้ ก็เพิ่งได้แชมป์ถ้วยกอกับการไฟฟ้าศรีสะเกษมานะครับ
สมัย ลูกๆก็เป็นผู้เล่นที่มีสถิติครับ
กรวิภาครับยกมาจังหวะนี้ปิยมาศ อาจใส่บล็อกเลยครับ
หลาย ส่งสัญญาณครับ ให้
ตั้งแต่นะครับปิยมาศค่อยจะโป๊ะ
ลูกลงลูกออกต้องสัญญาณ หรือยนต์เสาอากาศ
บอลเสิร์ฟครับของทางฝั่งนครราชสีมา โอ้เสิร์ฟยัดเข้าตัวเลยครับอัคนาต้องแก้ไขไปก่อน นี่ครับมา คือบอลแรกไม่ค่อยดีนะครับทางด้านของศรีสะเกษจังหวะการต่อบอลที่จะทำแต้มนี้ก็ค่อนข้างลำบากครับเพราะจังหวะนี้หัตถยาบำรุงสุขครับ พีกำพร ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับนี่ครับบอล3ส่วนมากจะได้เห็นบอลแก้ไขครับทางด้านของศรีสะเกษ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแสดง
11-7 คะแนนครับเริ่มขยับห่างออกไป
ในรายการ
จรัสพรครับเสิร์ฟ ได้ด้วยนะครับ12-7 ครับ คราวนี้เสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตครับจรัสพร ลิเบโรของนครราชสีมานี่ก็วรางคณาเงื่อนตะคุนะครับ ครับบอลแรกล้นมาแล้วตีเลยครับ9-12 ครับทางด้านของศรีสะเกษขยับขึ้นมา เหนื่อยนะครับพรพันธ์ คือก็ต้องเป็นเรื่องของการปรับความเข้าใจของจังหวะบอลนะครับ เพราะว่าการมีเวลาร่วมซ้อมกันก็น้อยเอาละปิยมาศตีใส่บล็อก กรวิภาให้สั้นมา ยังได้ครับต้องยกข้ามไปก่อนโอกาสเป็นของศรีสะเกษครับพรพันธ์จังหวะนี้ โอ้ เอาละครับ ยังติดบล็อกอยู่ แล้วผู้ตัดสินครับ จับฟาวไปแล้วครับ นี่ครับขยับขึ้นมาเหลือระยะห่างแค่2แต้มเท่านั้น ถึงแม้ว่าบอลแรกไม่ค่อยดีนะครับศรีสะเกษแต่ว่าจังหวะบล็อกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับโอ้แล้วเสิร์ฟเสียไปเองครับพัชรี พี่กำพรช้างเขียวนี้ก็เหมือนจะไม่ต่อสัญญากับไอเดียขอนแก่นด้วยนะครับ ครับบอลแรกสวยและจังหวะนี้ ยังบล็อกไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับศรีสะเกษ วรังคณายังเหนียวอยู่ ธีรวัตรโอ้โหแล้วเสียไปเองเลยครับพี่กำพร เหมือนยังไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ครับในเกมนี้เจ้าตัว เอาครับ14-10 คะแนน จังหวะนี้ ยังดึงไว้ได้ครับ ปิยมาศ
โอ้โห
มีกำพรต้องยกสูงไว้ก่อนครับอังคณา เป็นแต้มครับจังหวะนี้
11-14
11-14 คะแนนครับ
สูงว่า70
แล้วก็จะลงมาเสิร์ฟครับอังคณา บอลแรกล้นไปหน่อยแล้ว เล่นเร็วเลยครับ บริเวณหน้าตะข่ายอลิสาครับ เห็นล้นมานี่ก็ไม่ให้พลาดเลย จี้ขึ้นมาครับ12-14 คะแนน อังคณาครับเสิร์ฟ จังหวะนี้โอ้ต้องสกิดข้ามไปก่อนครับอ่อนพันยกขึ้นมาแล้ว ยังได้ครับนครราชสีมา วนิชยา ยังเหนียวครับสุภรัตน์ขึ้นหัวเสาแล้วจังหวะนี้ อัดบล็อกเลยครับ13-14 ครับ สุภรัตน์พรเพชรนี้ก็เล่นให้กับทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏน้อมเกล้านะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลถ้วยกอ แต่ว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่ครับโอ้แล้วจังหวะ2เล่นเร็วที่คำพรยังทันครับ แล้วตีหน้าเสียไปเองครับ ทางด้านของพรพันธ์เกิดปราด คือเกมที่แล้วก็ขึ้นตีบ่อยนะครับแล้วก็เป็นแต้มด้วยนะครับ ในเกมที่พบกับไอเดียขอนแก่น เดชาครับเสิร์ฟ มาริมนและจังหวะนี้ ยังเหนียวครับวรังคณา วีรวานมา เอาครับ16-13 คะแนนครับเดี๋ยวช่วงเวลานอกพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นึงครับ
เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลอง กาแฟเนเจอร์กิฟต์
เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาสที่สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย
ก็กลับมาชมกันต่อครับ ช่วงเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่ 2 ของเซตแรกครับในคู่ชิงอันดับขออภัยครับรอบจัดอันดับ 5-8 นะครับ ระหว่างนครราชสีมากับศรีสะเกษ คู่ที่ 2 นี้ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นการลงสนามพบกันระหว่างสวนสุนันทา BC นะครับกับสมุทรปราการ
เป็นผู้บรรยายเกมให้กับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็ ศรีสะเกษชุดนี้ครับเป็นการผสมผสานกันผู้เล่นหน้าใหม่หลายคนเลยนะครับ
เซตแรกนครราชสีมานำอยู่ที่
ครับวันนี้เชียร์เสิร์ฟบอลแรกไม่ดีครับ นี่ครับพรพันธ์ขึ้นตีเลยครับ โอ้หนักเหมือนกันครับ พรพันธ์เกิดปราด
จะรู้ว่าลูกนี้ความมันเกิดหลังเป็นตัว
14-16 ครับ แล้วก็ลงมาเสิร์ฟครับพรพันธ์วรังคณาโอ้เบาไปนิดครับใช้จังหวะ3นี้ก็เล่นไม่ได้แล้วครับบอลมันชิดเน็ตไปหน่อย
ลดช่องว่างลงมาเหลือ1 คะแนนอีกแล้ว
15-16 คะแนนครับ
สูสีกันแล้วครับ
สูสีครับเพราะว่าผู้เล่น
พรพันธ์ครับเสิร์ฟ ดึงไว้สวยครับวิรวันตีใส่บล็อกครับพี่กำพรยกมาหัวเสาและ ยังรองไว้ได้ครับปิยมาศ ตบมาพี่กำพรก็ยัง โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายครับเป็นสุภรัตน์พรเพชร ตีใส่บล็อกเลยครับ
ครับ ถ้า
พยายามขึ้นบล็อกคู่แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ทางของนครราชสีมา
ชัดเจนครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่น่าจับตามองครับสุภรัตน์พรเพชรครับ โอ้แล้วบอลแรกไม่เข้าครับปิยมาศ บอล3นี้แก้ไขไปก่อนโอกาสเป็นของศรีสะเกษและจังหวะนี้ไม่พลาดครับ เรียบร้อยครับอลิสาขึ้นตีจังหวะนี้ขึ้นแซงแล้วครับ17-16 คะแนน
อีกครั้งหนึ่งครับของศรีสะเกษ
เปิดต่อครับพรพันธ์
ข้ามเน็ตไปแล้วนครราชสีมา
เหมือนจะล้นเล็กน้อยครับ ยังได้ครับต้องแก้ไข อีกครั้งหนึ่งของศรีสะเกษครับหัวเสาสุภรัตน์ตีแล้วก็ลงด้วยครับ
ได้แต้มครับศรีสะเกษ
มาแล้วครับ18-16 คะแนนครับต้อง
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัวหมายเลข
มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางด้านของ
เข้า
นครราชสีมาครับ
กีฬาพูดเรือเป็นผู้เล่นที่เป็นครับ
วนิดาโคตรเรืองนะครับลงไปแทนวนิชยาหลวงทองหลาง
ประเภทไทยครับ
หล้นแล้วก็ตีเลยครับ <laughs> ขณะนี้ไม่ทันแล้ว โอ้ งานเข้าแล้วครับนครราชสีมา
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเวลา
โอ้เราต้องเรียกเวลานอกเลยครับนครราชสีมาเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งครับ
ครั้งแรกของโลกกับปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลง
I won't fly, I will never make it by without you.
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ พบ Vios ใหม่ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ All New Vios Have it all.
กลับมาชมต่อครับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกในรอบจัดอันดับ 5-8 ครับ วันนี้ศรีสะเกษนี่ก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีครับ พลิกขึ้นมานำ19-16 บอลแรกมีปัญหาครับทางฝั่งนครราชสีมา ธีรวรรณแก้ไขครับธีรพร under ไว้ก่อนและสุภรัตน์ตีใส่บล็อกไม่ถึงครับจังหวะนี้ วนิดาโคตรเรืองครับ โอ้ไล่มาครับ6 คะแนนรวดเลยครับ ขึ้นนำครับ20-16
เสิร์ฟขึ้นมาครั้ง
พรพันธ์ครับเสิร์ฟและเล่นสั้นเอาเลยครับตีลงไปครับ
เหมือนกันครับลดช่องว่างจาก4เหลือแค่3เท่านั้นนครราชสีมากลับมาเสิร์ฟ
ขยับขึ้นมาครับ
เดี๋ยวจะ
17-20 คะแนน
ผู้เล่นหมายเลข9ไปเสิร์ฟเอง
ลูกเสิร์ฟของนครราชสีมา
พยาบำรุงสุขครับ ที่คำพร บอล3ยังหนักครับแม้ว่าจะเป็นบอลแก้ไขแล้ววิรวันสกิดยอด ที่คำพร under ขึ้นมาก่อน เอาละครับโอกาสเป็นของนครราชสีมาและจังหวะนี้วิรวันไปแต่ว่ายังได้ครับที่คำพรพรพันธ์เซตสุภรัตน์เคาะข้ามมายังเหนียวครับ วนิดาโคตรเรืองอุอัดเลยครับ มันครับแบบนี้สุภรัตน์ตี ยังดึงไว้ได้ครับคราวนี้หัวเสาของวิรวันใส่บล็อกแล้วก็ลงไปครับ
คุณผู้เตะ
โอ้ไม่ได้หายใจกันเลยครับ
หมายเลข2ที่ว่า
ตามนี้
รับบอลเนี่ยบอลลอยขึ้นไปกลางอากาศ
18-20 คะแนนครับ
หลังคาเนี่ย
ศรีสะเกษนี้ต้องเรียกเวลานอกครับ
ถือว่าเสีย
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
เสียตั้งไม่ตรงนี้
เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลอง กาแฟเนเจอร์กิฟต์
ด้วยกระบวนการผลิตน้ำดื่มที่มีคุณภาพและทันสมัย สู่การแบ่งปันเพื่อคืนกำไรให้สังคม น้ำดื่มสยาม น้ำดื่มไทย ก้าวไกลสู่ตลาดโลก
โอ้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยครับเพียงแค่ เซตแรกเท่านั้นก็ ไล่บี้กันได้ขนาดนี้นะครับ เอาครับนครราชสีมาครับเสิร์ฟ ตามนี้ยังตามหลังอยู่2คะแนน โอ้แล้วจังหวะนี้ ไม่ได้เน้นแรงเลยครับนฤมลขานอัน
น้ำหนักของนฤมลขานอัน
พอลงไปบนบริเวณพื้นที่ว่างนะครับ
ทีนี้กันครับลูก
21-18 คะแนนครับ
ลูกเสิร์ฟของศรีสะเกษ
อลิสาเสิร์ฟ ก่อนนิกาลัดจังหวะนี้ยังบล็อกไว้ได้ครับตีบอลส่วนใหญ่ก็ติดบล็อกนะครับของทางด้านศรีสะเกษ ยังเหนียวครับวรังคณาปิยมาศแก้ไขไปก่อน พรพันธ์จังหวะนี้ ต้องโยนไปหลังบ้านครับ เอาครับศรีสะเกษหัวเสาสุภรัตน์ตีใส่วรังคณายังได้ คราวนี้วนิดาโอ้โห หนักครับ วนิดาโคตรเรืองครับ
อิสระของนครราชสีมาครับวราคณามิตรคุ
ถือว่าเป็น
รับบอลแล้วทำให้
อีกหนึ่งคนนะครับที่ตีบอลได้หนักเลยทีเดียวนะครับของทีมนครราชสีมาวนิดาโคตรเรือง ก็เคยเล่นวอลเลย์บอลชายหาดมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เอาละครับพัชรี บอลมัน ห่างมือไปเล็กน้อยครับ
พัชรีดีเสมอ
โอจี้มาแล้วครับ20-21 คะแนน
ครับ
สอนวิภาครับเสิร์ฟ โอ้แล้วเสิร์ฟดีด้วยครับ บริเวณจุดเกรงใจครับ มีสุภรัตน์กับทางด้านของอลิสาครับอยู่บริเวณนั้น21-21 คะแนน
ตอนนี้กำลังสอบในลิขสิทธิ์ของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
สอนวิภาครับคราวนี้แรงไปเลยครับ เป็นแต้มของศรีสะเกษครับ22-21
เสียแต้มนะได้แต้มเสียแต้มตรงนี้เขาว่ากันว่ามี การจะเสียคะแนน
สุภรัตน์พรเพชรครับ
ต้องให้ผู้แข่งขัน
รับหน้าที่เสิร์ฟ
ไม่ให้ยืนหายใจและได้คะแนน
บอลแรกเข้าครับและจังหวะนี้ไปติดบล็อกครับ บล็อกหน้าของศรีสะเกษนี้ทำได้ดีนะครับในช่วงกลางเซตที่ผ่านมา แล้วแต้มนี้ก็ทำให้ทีม ขึ้นนำเป็น 23-21 คะแนนครับ นครราชสีมาต้องขอเวลานอกครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
บ้ากำท้าหนึบกับ Hilux Vigo Champ ซื้อวันนี้ฟรี Samsung Galaxy Grand พร้อมแอป Smart G Book ทดลองขับรับฟรี คูปอง Big C 200 บาท และมีลุ้นดูบอลที่สเปนโชคจังหนักกว่า 10 ล้านบาท ที่โชว์รูมโตโยต้าถึง 30 มิถุนายน
ขอบคุณที่เปลี่ยนมาใช้เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim
Mitsubishi Electric.
กลับมาชมกันต่อครับช่วงปลายเซตที่ 1 ครับคะแนนนี้ คู่ขี้สูสีกันสนุกครับก่อนที่จะเป็นศรีสะเกษ VC ขยับออกมาห่างได้2คะแนนครับ 23-21 สุภราชครับเสิร์ฟ โอ้วลังคณาไม่ค่อยดีครับต้องแก้ไขครับอิรวรรณอุดหนักครับ พิกำพรยกสูงไว้ได้คืนบ้างเหมือนกันครับคราวนี้ของนครราชสีมาพิกำพรยังทันครับ พรพันธ์ นฤมลนี้เคาะข้ามไปก่อน และหัวเสาจังหวะนี้ที่กำพรยังเหนียวล้นมาครับโอกาสเป็นของนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่งจรัสพรสกิดข้ามไปเบาๆครับ โอ้22-23 คะแนนครับ แต้มนี้สนุกเลยครับ น้ำหนักนี้พอดีมือนะครับจรัสพร วิรวันอุเสิร์ฟแรงครับ คราวนี้เป็น set point ของศรีสะเกษแล้วครับ 24-22 คะแนนเสิร์ฟเสียไปเองครับ ต้องรับให้ดีก่อนครับนฤมลขานอันครับเสิร์ฟ ครับบอลแรกมาดีและปิยมาศ ยังเหนียวครับ โอกาสเป็นของศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งครับอังคณามาแล้วก็ เป็นแต้มปิดเซตที่1ครับของทางด้านศรีสะเกษครับ 25-22 คะแนนครับ
สโมสรวอลเลย์บอล
ก็ชนะไปได้ก่อนในเซตแรกครับศรีสะเกษ
25-22
เดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันอีกครั้งครับแล้วมาชมกันต่อในช่วงเซตที่ 2 ครับ
สนับสนุนโดยนมไทยเดนมาร์กร่วมสนับสนุนโดย